สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกนะครับว่าเพราะอะไรนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับถึงมีตำแหน่งข้าราชการเปิดสอบในแต่ละปีที่น้อยมากนะครับก็เพราะว่าเป็นจังหวัดที่นะครับถ้าเปิดตำแหน่งสอบข้าราชการเนี่ยก็จะมีแต่คนมาแย่งสอบนะครับแย่งมาลงเรียกได้ว่าแต่ละปีเนี่ยแทบไม่เปิดสอบเพราะตำแหน่งมันเต็มโดยตลอดอยู่แล้วนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆนะครับและสายงานข้าราชการเนี่ยมักจะเต็มตลอดเพราะอะไรไปดูกันเลยครับว่ามีเหตุผลอะไรบ้างเพราะอะไรเชียงใหม่ถึงเป็นจังหวัดหนึ่งที่ตำแหน่งข้าราชการไม่ค่อยเปิดเลยหรือมีแต่คนแย่งมาลงนะครับใจแรกสุดคือจำนวนโรงพยาบาลในเชียงใหม่นะครับโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยนะครับเท่าที่ผมหามานะครับจะมีประมาณ32ที่นะครับเอ้ยไม่ใช่32ที่นะครับมีประมาณน่าจะสัก ตามเนี่ยฮะที่ผมหามาน่าจะประมาณ18ถ้าจำไม่ผิดนะครับจำนวนโรงพยาบาลรัฐนะครับอันนี้เอามาจากเว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุขเขาเลยนะครับเห็นได้เลยว่ามีโรงพยาบาล ครอบคลุมหลายประเภทนะครับเช่นโรงพยาบาลบำบัดยาเสพติดโรงพยาบาลประสาทนะครับโรงพยาบาลทางจิตเวชโรงพยาบาล พัฒนาการเด็กนะครับโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยมีครบเลยนะครับเห็นได้เลยว่าจำนวนโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยก็มีเยอะนะครับในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนนะครับโรงพยาบาลเอกชนของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีประมาณ18โรงพยาบาลนะครับอาจจะมีมากกว่านี้นะครับมีประมาณ18โรงพยาบาลเลยทีเดียวเรียกได้ว่าการที่จะมาทำงานหรือใช้ชีวิตในเชียงใหม่เนี่ยมีจำนวนโรงพยาบาลเยอะก็แสดงว่าเรามีตัวเลือกในการเข้าถึงบริการรักษาพยาบาลที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับคุณภาพชีวิตเราก็จะดีขึ้นนั่นเองมาเชื่อไหมครับจำนวนวัดในเชียงใหม่เนี่ยเยอะมากนะครับบางเว็บบอกว่ามีประมาณ 2,000 กว่าวัดนะครับบางเว็บก็บอกว่ามีประมาณ 1,800 กว่าวัดนะครับแต่ตีได้เลยว่าประมาณ 1,000 กว่าวัดนะครับถามว่าการมีวัดเยอะเนี่ยมันดียังไงอย่างแรกเลยนะครับก็คือเป็นแหล่งทำบุญนะครับแหล่งพักผ่อนทางจิตใจนะครับแหล่งคลายเครียดจากการทำงานแหล่งต้องการกำลังทางจิตใจนะครับการมีวัดเยอะเนี่ยทำให้เราเนี่ยบางทีเนี่ยไปเที่ยววัดไปเที่ยวอะไรนะครับก็ผ่อนคลายได้บุญนั่นเองนะครับเป็นจำนวนมหาวิทยาลัยในเชียงใหม่นะครับเรียกได้ว่ามีมหาวิทยาลัยดังๆหลายแห่งเช่นมพายัพเป็นมเอกชนชื่อดังนะครับมเชียงใหม่เนี่ยก็ติด top 10 มหาลัยรัฐนะครับทุกปีเลยนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับมีทางด้านเทคนิคด้วยนะวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการล้านนานะครับมีแม่โจ้นะครับมีอีกหลายมหาลัยนะครับเรียกได้ว่าถ้าสมมติคุณเป็นข้าราชการเนี่ยมาอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับคุณมีหลายมหาลัยให้เลือกเรียนต่อเพราะข้าราชการเนี่ยถ้าเรียนต่อระดับปริญญาโทนะครับหรือปริญญาเอกเนี่ยสามารถเอาไปปรับวุฒิการศึกษาปรับเงินเดือนเลื่อนขั้นฐานะได้ไวขึ้นการอยู่ในจังหวัดที่มีมหาวิทยาลัยเนี่ยจะทำให้โอกาสของคุณเนี่ยกว้างขึ้นนี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถึงมีแต่คนแย่งมาลงเพราะมีมหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงหลากหลายประเภทครอบคลุมหลายสาขาวิชานั่นเองนะครับเป็นปัจจัยสุดท้ายนะครับก็คือเชียงใหม่เนี่ยมีร้าน hang out เยอะมากนะครับจริงๆเนี่ยมีมากกว่า24ร้านนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเอามาจากร้านดังๆจากเว็บวงในเขาบอกว่า24ร้าน hang out ในเชียงใหม่ที่ไม่ควรพลาดนะครับก็คือบอกตรงเลยนะครับว่าใครอยู่เชียงใหม่เนี่ยต้องบอกนะครับว่าชีวิตการทำงานของเราเนี่ยนะครับเราไม่ได้ทำแต่งานถูกไหมครับเราก็ต้องมีการผ่อนคลายนะครับไปดื่มไป hang out ไปเที่ยวนะครับการที่มีร้านเยอะเนี่ยทำให้มีหลายตัวเลือกนะครับเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตอ่ะเพราะว่าหลายคนมาสอบราชการใช่ไหมครับก็ไม่ได้ทำงานอย่างเดียวถูกไหมวันหยุดก็ต้องไปผ่อนคลายกับเพื่อนนะครับพาครอบครัวไปกินข้าวนะครับเปิดหูเปิดตาเพราะฉะนั้นจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีอาหารหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวทางเหนือนะครับข้าวอีสานนะครับเบียร์ครับเบียร์มีหมดนี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เชียงใหม่เนี่ยเป็นจุดหมายของการสอบข้าราชการนะครับและ เพื่อนผมเล่ามาเหมือนกันนะครับว่าหลายครั้งนะครับที่คนที่ไม่ได้อยู่ภูมิลำเนาเชียงใหม่เนี่ยพอมีเชียงใหม่เปิดนะครับเขาก็จะเลือกเชียงใหม่นะครับไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ